มานำมองดู เป็นจังไหนอ่ะ แล้วพี่น้องไม่ต้องอย่างมากมายแล้วครับผมหลังจากที่ไปเผชิญนะครับไปเผชิญอันอเวนเจอร์มาต่างแดนครับผมคิดทอดแห้งแงครับผมมานี่มา ร้านประจำ นะฮะร้านประจำครับผมนะพี่ออด นะ เอาจั่วนะฮะออดรับก้อยครับผม โอ้มาจัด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 มา จุสดๆมือเนี่ย โอ้โหน้ำลายแตกแล้ว ได้จานใหญ่รวด มาจัดมาอันใดมันสีอันใดมันสีจวดจ้าดก็ จัดมา ยืนกินนี่แล้วมือเนี่ยนะ ก้อยยืนกินมือเนี่ย โอ้ บ่ต้องเลี้ยงหรอกเอามารวด เอาหอบใส่รวด บ่ต้องเลี้ยงบ่ต้องเลี้ยงเขาบ่ต้องการความสวยงามต้องการความแซ่บอย่างเดียว <laughs> บ่ต้องเลี้ยงบ่ต้องเลี้ยงเอาอุญุอัญะมารวด โอ้ย มา โอ้ เอาเลือดอันเอาแบบสดเด้อ แบบสดด้วย โอ้มาพี่น้องมา งำก่อนแซ่บเพื่อเก่าป่ะเนี่ย ฮะ แซ่บเพื่อเก่าป่ะ <coughs> โอ้ ความขมนะฮะ ความขมระดับร้อยเขาตัวเนี่ย ขอน้ำปลาไงอันนี้บ่น้ำปลานะ ผมมักเค็มตรงไหนตัวเอ้า มีแหง มีแหงเด้มีแหงครับผม โอ้ โอ้แซ่บ สำหรับพี่น้องอยากตามมากินนะฮะผมบอกไว้เลยนะร้านยอดเนี่ย เราใส่ดีแท้ดีพี่น้องดีพกนะ ดีมันออกมาจากตัวงัวอะไรไหม ผมกล้ารับประกันนะเพราะว่าผมลูกค้าประจำเรา โอ้ อันนี้โอมาซ้ำนะฮะโอมาซ้ำกับ ตับ กำลังคนลาบให้ผมอยู่ โอ้มือสั่นเก็บลงแดง เราถึกใจอีหลีนะผมไม่ได้สร้างเรานะในแบบเนี้ยเราถึกใจอีหลีครับผม โอ้สดคักได้มาเนี่ย อ้าถั่ว เราจะเปิดนะฮะช่วง แรงๆแบบนี้เหรอนะซุมือ ยกเว้นวันพระ แม่นปะ ยกเว้นวันพระ โอ้ยผู้ใดจมหาผม อันนี้ผมยังไม่ฮอดบ้านเลยพี่น้องแวะหาเรากัน โอ้ เกือบลงแดงผม โต หน้าค่ายมีด้านเดียวพี่น้อง หน้าค่ายไปจับ ลองอุดหนุนบ้างนะ ผมรับประกันเลยนะฮะ จุ่มเจ้าจะได้กินแบบ อันแนวสดๆ มา มันนำมองดู เป็นจังไหนอ่ะ โอ้สะใจ แซ่บ ถูกใจครับ ให้พี่น้องมึงหนาไหมนะเพื่อเขาเจ้าลืม เพื่อเขาเจ้าลืมนี่เป็นลูกซี่เด้อนะ เป็น <laughs> ลูกซี่พูดลอยๆแหละ พวนพี่เพิ่นอยู่พวนไอ้เพิ่นพี่เพิ่นนำแน่พูดน่ะตักก้มอยู่น่ะเพื่อ FC มา เพื่อพี่น้องตามมาแล้วสิหลงว้ายไหนผู้สวดเป็นผู้จังไดเนี่ยแบบนี้แหละฮะ ลาบก้อยซอยห้าง มีเบิด ความขมนี่สั่งเอาเนาะ ไผ่มักขมแบบ อันเอาเป็นเอาตายนะ สั่งเอา มึงนี่ ยื่นถ้วยเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะฮะ อันนี้บ่แม่นดีขวดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยที่เด็ดเด้อ สะใจแฮงเด้อ เขาฮอต ทำยังไงไปเลย โอ้สะใจ สะใจแฮงครับผม ถึงเผ็ด <laughs> เต็มปากเต็มคำนะ <laughs> ความชื่นชอบนะพี่น้อง
ก้อยขมหนึ่ง ย่างเสือหนึ่งใส่ถุงค่ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยเนาะ ข้ามันก็สิมาเรื่อยลูกค้าเลย เนี่ยมันแซ่บพี่น้อง รู้สึกกระปี้กระเป๋า รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น ผมกล้าท้าเลยนะ สำหรับร้านออดลาบก้อยนะฮะ ผมว่า number one <laughs> number one ของอุดร ลองมาชิมมั้งนะฮะ เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าผมคิดตัวนะ เดี๋ยวก็ที่ว่าโอ้ยเจ้าคืออัน ย่องแต่ร้านเราแท้ ผมไม่ได้ย่องครับผมนะผมเอาอีดีนะฮะร้านไหนแซ่บกับป้าแซ่บแค่นั้นเนาะได้เนาะมันว่า ตั้งแต่สมัย รับราชการแล้วผมนะอุดหนุนเราอยู่นี่นะฮะอุดหนุนเราตลอดนะฮะกับว่าต้องเอียงมากมายนะฮะเพื่อนกับ มันด้วยรสชาติที่แบบว่ามัน คือมันสดอ่ะ แค่นั้นแหละนะฮะ คิดมึงเอาเนี่ยก้อยสองสามก้อยจานนึงผมกินประมาณ 2-3 คำอ่ะ อันไหนแซ่บอันไหนดีกันแนะนำกันไปนะ หน้าค่ายครับผม ทอดลาบก้อยนะฮะ ลองอุดหนุนกันนะมาลองมาชิมบ้าง ถ้าเกิดว่ามาแล้ว นะฮะ ความขม สั่งเอา นะ ความแซ่บสั่งเอา <laughs>